สนับสนุนช่วงเรียลิตี้โดยบางกอกก๊าซเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนมารีไซเคิลบางกอกก๊าซ
คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการเจาะใจนะคะ ช่วง Reality Change by บางกอกกลาสสัปดาห์นี้คือการเปลี่ยนตามคำขอค่ะ
ใช่ครับเปลี่ยนตามคำขอนะครับเพราะว่าเราขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยส่งความคิดเข้ามานะครับว่าอยากที่จะให้เราเนี่ยทำภารกิจอะไรตามคำขอของท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
รายการเจาะใจนะครับก็เลยขอให้นักร้องลูกทุ่งเนี่ยชื่อดังสี่ท่านนะครับมาทำภารกิจนี้
มีใครบ้าง มีใครบ้าง
มีคุณหลวงไก่
ค่ะ
นะครับมีคุณกระแตนะครับคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับและคุณอาภาพรนครสวรรค์ครับ
ค่ะ และสำหรับภารกิจเปลี่ยนตามคำขอสัปดาห์แรกนี้นะคะ เราเลือกน้องสาวสวยๆจากเมืองเหนือ และหนุ่มเข้มหล่อๆจากปากใต้มาทำภารกิจร่วมกัน รายการเจาะใจขอต้อนรับคุณหลวงไก่และน้องกระแตค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
นั่งเลย คนหนึ่งก็เป็นสาวหน้าละอ่อนจากเมืองเหนือนะ อีกคนหนึ่งก็เข้มมาจากปากใต้เลย
ชอบครับชอบ
สองท่านนี้สนิทกันมานานหรือยังคะ
ตกไป ห้าห้าปีแล้วครับ
สนสนิทกันเหรอคะ
อ้าว
นะ
พี่ตู่นี่
ก็รู้จักมาตั้งแต่หนูเข้าบริษัทอาอาสยามนะคะ พี่หลวงไก่เขาอยู่ก่อนแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ
กระแตกังวลไหม
กังวลไหมล่ะคะมันก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าก็กำลังคิดอยู่ว่าเออผู้หญิงกับผู้ชายใช่ไหมคะเออจะอยู่จะนอนยังไงอะไรอย่างงี้ก็มีหลายเรื่อง
คือคือที่คือที่ที่ผมกลัวผมกลัวว่าเอ่อเขาจะให้เอ่อเราไปอยู่เหมือนเหมือนเหมือนแจ็คแจ็คแจ็คกับซันนี่
อยู่
แจ็คกับ
ครับ
บนเกาะอะไร
ซันนี่ที่เกาะ
คือให้ไปนอน
อย่างงี้
ล้าง
ด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับเรากลัวแบบนี้
อะไรเอ อ
กลัวกลัวเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
จริง
เดี๋ยว คำนี้หนูน่าจะพูดเป็นคนว่าหนูกลัวมาก
เอ อ
พี่หลวงไก่กลัวเลยเหรอ
ให้ให้ให้กระแตพูดเถอะพี่หลวง พี่ไม่น่ากลัวเลยไม่ว่าภารกิจอะไรนะ
พี่ก็ต้องกลัวบ้างเรามันลูกผู้ชายไง
มีเหตุผลตรงไหนเนี่ย
ยอมบ้างเถอะ
ค่ะคุณผู้ชมคะทั้งคู่รับปากทำภารกิจนี้โดยที่ไม่รู้อะไรเลยนะคะแต่พอรู้แล้วจะไหวหรือไม่ไปชมกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรอรอลิงก่อนนะ
เรือ
ฮะ
เรือเรือ
รอลิง
นี่รอเรือใช่ไหม
แล้วแล้วก็ไปรอแล้วก็ไปรอเรือ
เราต้องมาทำอะไรที่ลำบากยากเย็น
ทำอะไรเรายังไม่รู้เลยว่าทำอะไรเดี๋ยว
อะยังไม่รู้ไงก็ก็กะไว้ไง
ทำจริงๆเถอะทีมงาน จะให้ไปขวาหรือว่าไปซ้ายเนี่ย
แค่นี้แหละ
แต่
ฮะ
เรามาถึงเรายังไม่รู้เลยเนี่ย
<laughs> นอนที่ไหนอะไรยังไงทำอะไร
ถามจริงๆนะครับไปไหนกันครับ ขึ้นรถ
ครับ
ลงเรืออ่าลงเรือ
ลงเรือ ขึ้นเรือ
แล้วก็มาเดินมาเดินเดินก่อน
พาเดินก่อน
เดิน นี่มาขึ้นเรืออีกแล้วจะพาพวกเราไปไหนนะครับ
พี่หลวงกังวลแล้วเนี่ย
เชิญขึ้นไปบนแท้ง
อะไรจะเอาเราเราเรา
อ่ะเราปล่อยวันนี้
จะเอาเรามาปล่อยบนแท่งนี้เหรอ อุ้ย ที่คนอื่นปล่อยเกาะเราโดนปล่อยบนแท่ง
มันเล็กกว่ากันเยอะใหญ่ด้วย
นี่แท้งน้ำเหรอ
เดี๋ยวเราจะปล่อยสองคนให้ยืนอยู่บนนี้ก่อน
เอา
ให้นึกเอาว่าที่นี่คืออะไร
นี่เหรอครับโจทย์ให้นึก
ทวงตลอดเวลา
หรืออาจจะให้เราอยู่บนแท้งนี้อาทิตย์หนึ่ง
สิบวัน กินอะไรอ่ะ
อยู่บนแท้งสิบวันหนูว่ายกลับไปวัดตรงนู้นหนูว่ายถึงแล้วเนี่ย
อะไรครับเนี่ยเดากันไม่ถูกแล้วครับ
ไม่คือว่า คือว่าคอนเซ็ปต์เราคือเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยน
ก็ นึกไม่ออกว่าจะให้มาเปลี่ยนอะไรไง
เราจะมาเปลี่ยนอะไรเหรอครับ มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนที่เรายืนให้เป็นคอนโดเหรอครับ
ตามคำขอนะครับ
ตามคำขอ
คืออะไร
คำตอบของคุณก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ
นี่เลยครับคุณให้การตอบ
ใช่ครับ
เรามายืนอยู่ตรงนี้เรามายืนทำอะไรครับแล้ว
ให้เราทำอะไร อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้อะไรดีวะ
ก็ที่เรายืนอยู่เนี่ยครับก็คือเป็นแท้งเก็บน้ำฝนของ
แทงเก็บน้ำฝน
ใช่ครับ
เอาแล้วทำไมมาอยู่กลางทะเลครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแท้งที่มันสูงสูง
ก็
อ๋อเหมือนเหมือนกับแท้ง
ในชุมชน
ใช่ครับเหมือนเหมือนใบนั้นครับ
อ๋อกลับไปนู่น
แต่ใบนั้นก็เตรียมตัวที่จะเหมือนสภาพเหมือนนี้เหมือนกัน
โอ้
เอา
เนื่องจากปัญหาของชุมชนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับคือปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเล
อ๋อ
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนของเราในตอนนี้ครับ ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเคยเป็นพื้นดินแล้วก็เคยเป็นหมู่บ้านของเรามาก่อน
โอ้โหผมคิดผิดหมดเลยผมคิดว่าเสาไฟฟ้านี่เขาแบบทำแบบเอ่อ
เพื่อไฟฟ้ากลางทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ใคร เออไฟฟ้ากลาง
อ๋อ
กลางน้ำ
กลางทะเลแล้วทำไมเขาไม่ทำเคเบิลใต้น้ำกัน
ไม่ใช่
อะไรแบบเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นครับเมื่อก่อนบริเวณนั้นเคยเป็นพื้นดิน แล้วเสาไฟฟ้าก็เคยตั้งอยู่บนบนบนแผ่นดินแต่
บนแผ่นดิน
ใช่ครับ
ถ้าพี่อยากให้เราช่วยพี่อยากให้เราช่วยอะไรให้เราช่วยแก้ไขตรงไหนได้บ้าง
ก็ถ้าเราอยู่ตรงนี้คงยังไม่เห็นภาพครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านดีกว่าครับ
ดูตรงนี้ยังไม่เห็นภาพ
คือตรงนี้
ยังไม่เห็นภาพครับ
นี่ขนาดเป็นแท้งแล้วยังไม่เห็นภาพ
ครับ
คือเราอาจจะเห็นภาพโล่งๆไงโล่งๆอาจจะดูแบบว่าเฉยๆไง มันท่วมยังไงอะไร
อ๋อไปดูของจริง
จะท่วมไปถึงท่วมในบ้านเลยเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูภาพจริงๆกันในชุมชน
ครับแล้วเราจะไปกันยังไงครับ
บ้านพี่
นี่คือวัด
นี่คือวัดขุนสมุทรทราวาสสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือตัวนี้นี่ครับก็คือโบสถ์
นี่นี่นี่
อ๋อคือตัวโบสถ์
พระอุโบสถของวัด
โบสถ์โบสถ์
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยโบสถ์เนี้ยสูงกว่านี้เยอะประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดการทรุดตัวของแผ่นดินแล้วก็มีน้ำทะเลขึ้นสูงด้วย
แล้วแล้วแล้วตอนที่ส่งตอนนั้นปีปีพศ
โบสถ์นี้สร้างมาประมาณสามสิบแปดปีครับ
สามสิบแปดปีแล้ว
ครับ
เหมือนลอยน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หรือว่าขึ้นมาขนาดนี้เลย
ก็ไม่ระดับน้ำเคยไม่ไม่ถึงนั้นครับแต่เวลาคลื่นซัดเนี่ยเวลามีคลื่นซัดเข้ามา
อ๋อมันพึบ
คลื่นมันจะกระเด็นขึ้นไปถึงแนวที่มีสีลอกนะครับ
อ๋อสี่กระรอกตรงนี้
งั้นในในโบสถ์ก็ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็ได้ครับตอนนี้เรา
อ่ะ
พื้นเดิมน้ำท่วมแต่เรายกพื้นไม้ขึ้นมาแล้วหนึ่งชั้น
อ๋อ
ตอนนี้เรายกพื้นขึ้นมาแล้วหนึ่งเมตรห้าสิบเซน
อันนี้คือที่น้ำมันซัด
ใช่ครับอันนี้ขอบบานหน้าต่างเดิมแต่เรายกพื้นขึ้นมาบานหน้าต่างมันก็เลยแคบกรุงเทพอยู่ด้านหลังหมู่บ้านเรา
เซาะ
อ่า
ไม่เกินยี่สิบกิโลเมตร
ไม่เกินยี่สิบกิโล
ใช่
ใช่ครับ
แล้วแล้วถ้าเกิดตรงนี้เอาไม่อยู่
ถ้า อ่ะก็เข้าไปในกรุงเทพไง
อ่า
หาย หายได้นะเพราะว่าขณะพี่เขาบอกว่าสี่สิบปีที่แล้วอ่ะหมู่บ้านเขาเลยไปตั้ง สามสี่ กิโลแต่ตอนนี้หายไปแล้ว
แล้วแล้ว
ก่อนที่ฉันจะได้เห็นทุกอย่าง อย่างที่ฝันที่ฉันทุ่มเท น้ำทะเลก็สาดเข้ามา ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา เหลือเพียงทรายที่ว่างเปล่า กับน้ำทะเลเท่านั้น ไม่เหลืออะไรเลย
เนี่ยพวกเราที่เรียกมาวันเนี้ย อีกอาทิตย์นึงเนี่ยพายุใหญ่มันจะเกิดเนี่ยเขาบอกเนี่ยนะเขาเตือนมาเนี่ยเราจะทำยังไงกันดีทุกวันเนี่ยเราก็อยู่กันอย่างลำบากยากไร้แล้วพายุจะเกิด storm surge หรืออะไรเงี้ยเราก็พูดไม่ถูกเรามาช่วยกันคิดที่ว่าเราจะทำยังไงเราจะหนีไปไหน แต่ฉันเนี่ยไม่หนีแล้ว
แม่ประชุมเรื่องอะไรกันครับ
อ๋อก็เรียกชาวบ้านมาว่าจะทำมันยังไงมาเตือนภัยว่ามีอะไรให้เก็บแต่เราจะหนีไปไหนเราหนีไม่ได้เราเราผจญมาหมดแล้วอะแหลมตะลุมพุกแล้วก็พายุเกเราโดนหมด
พายุเก
ก็โดน
พายุกระเทยไม่มี
ยังจะไปขำเขาอีก
โดนหมดจากหน้าวัดเนี่ยนะเคยเป็นแผ่นดินมารุ่นเอาแค่รุ่นดิฉันแล้วกันสี่ห้ากิโลเนี่ยหน้าวัดเนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่ใช่ไหมครับ
อันนี้คือภาพปัจจุบัน
อ่าฮะภาพปัจจุบันหน้าวัดเนี่ยสี่ห้ากิโลเคยเป็นแผ่นดิน
จาก
ตอนนี้
นี่หลัง
อ่า
ตอนนี้จะต้องเตรียมตัว
ปัจจุบัน
ใช่หลังปัจจุบัน
ย้ายอีกแล้วหรือเปล่าคะ
เตรียมตัวย้ายแต่เราไม่รู้จะไปไหนไปไม่ไหวแล้ว
พอที่ที่เราเดินผ่านที่ตรงไป
อ๋อเพราะว่ามันมันหมดเขตตำบลแล้ว
อ่า หมดแล้วอยู่ข้างหลังบ้านเนี่ยเราสู้ตายแล้วตอนเนี้ยเอาตายก็ตายตายก็อยู่ตรงเนี้ยถ้าเราไปอ่ะไปรอดบ้านเดียวคนเดียวแต่พ่อแม่พี่น้องล่ะ ใช่ไหมแล้วเราเราต้องคิดสู้แล้วตอนเนี้ยเราไม่คิดหนีแล้วชีวิตคนตรงเนี้ยนะชีวิตหนึ่งเนี่ยย้ายบ้านสิบหลังสิบเอ็ดหลังนี่สิบเอ็ดหลังแล้ว
ฮะ
แล้วเด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยสามหลังสี่หลัง